สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนในการส่งเคลม Microsoft Surface รูปแบบใหม่ที่ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมจากครั้งที่แล้วครับ อันดับแรกเลยนั้น ขั้นตอนในการส่งเคลม Microsoft Surface อย่าลืมว่าจะต้องทำผ่านเว็บไซต์ของ Microsoft โดยที่เราเรียกว่า On-Site Service ครับ การรับประกันของ Microsoft Surface นั้นจะเป็นรูปแบบของการรับประกัน 1 ปีครับ หากอยู่ในระยะเวลาการรับประกันแล้วจะเป็นการเปลี่ยนเครื่องทดแทนหรือเครื่อง refurbish ครับตลอดระยะเวลา 1 ปี แต่ถ้าระยะเวลา 1 ปีนั้น เครื่องเกิดอุบัติเหตุ เช่นทำตกจอแตกเป็นต้น ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost เช่นเดียวกัน โดยที่กรณีของ fixed cost นั้น ก็จะใช้หลังจากที่เครื่องหมดประกัน 1 ปีเช่นเดียวกันครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมขั้นตอนในการส่งเคลม Surface กันเลยครับ อันดับแรกนั้นไปที่เบราว์เซอร์ครับ เข้าไปที่ surface.com ครับ หลังจากนั้นไปที่หัวข้อเพิ่มเติมครับ การสนับสนุน ด้านบนครับให้เลือกที่บริการและการซ่อมแซม หลังจากนั้นลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมล Microsoft ครับ ตามด้วย Password ครับ เมื่อลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยก็จะไปสู่หน้า Device หรือการจัดการอุปกรณ์ Microsoft Surface ของเราครับ โดยที่หากเป็นผู้ใช้ใหม่นั้น หากยังไม่เคยลงทะเบียนอุปกรณ์มาก่อนนะครับ ให้เลื่อนลงไปด้านล่างครับ จะสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายบวกแบบนี้อยู่ครับ ให้กดที่เครื่องหมายบวกครับ หลังจากนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ Serial Number ของตัวเครื่อง โดยที่เราสามารถหา Serial Number ได้จากบนกล่อง หรือว่าจะเป็นที่ตัวเครื่องครับ ในกรณีของ Surface ในตระกูล Laptop หรือตระกูล Book นั้น ตัว Serial Number จะอยู่ที่ใต้เครื่องครับ แต่ถ้าเป็นตระกูลของ Pro หรือ Go นั้น จะอยู่ที่บริเวณใต้ Kickstand หรือขาตั้งนั่นเองครับ กับอีกวิธีหนึ่งเราสามารถที่จะค้นหา Serial Number ได้จากแอป Surface ครับ โดยการที่ search คำว่า Surface ใน Start Menu ครับ และเราสามารถที่จะไปหัวข้อ Your Surface เราสามารถที่จะ Copy Serial Number ตรงนี้มาใช้ได้เช่นเดียวกัน ผมกรอก Serial Number ลงไปเรียบร้อยครับ กดที่ Accept Term Privacy Statement กด Confirm ครับ ใช้ระยะเวลาสักพักครับ ตัวเครื่องของเราก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในตัวระบบของทาง Microsoft ครับ เมื่อขึ้นแบบนี้เรียบร้อยครับ Your device has been added สังเกตว่าเครื่อง Surface Laptop Go สักครู่นี้ที่ผมกรอก Serial Number ลงไปก็จะถูกเพิ่มเข้ามาครับ เรากดที่ตัวเครื่องหนึ่งครั้งครับ เมื่อเข้าไปแล้ว รายละเอียดด้านล่างจะบอกวันหมดอายุครับว่าประกันเราเดินถึงวันที่เท่าไหร่ สังเกตว่าตัวนี้ยังคงอยู่ในระยะเวลาการรับประกันอยู่ครับ ในการส่งเคลมนั้นให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วไปที่หัวข้อ Start Service Online ครับ หลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อครับ Category ครับ อุปกรณ์เสริม เช่น ตัว อะแดปเตอร์หรือสายชาร์จครับ จะมีในรูปแบบของที่มาพร้อมตัวเครื่องก็สามารถที่จะส่งเคลมได้ หรือจะเป็นอะแดปเตอร์ที่เราซื้อแยกได้เช่นเดียวกัน แต่เคสนี้เราจะเลือกเป็น device ครับ แล้วให้เลือก สาเหตุของอุปกรณ์ครับ อย่างเช่นผมอาจจะเลือกเป็น เครื่องเปิดไม่ติดลองเลือกหัวข้อเป็นเครื่องเปิดไม่ติดครับ หลังจากนั้นให้ใส่รายละเอียดครับ เราสามารถที่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ครับ อย่างเช่น เครื่อง เปิดไม่ติดครับ หลังจากนั้นกด next ครับ หลังจากนั้นให้เรากรอกที่อยู่ของเราครับ โดยที่หากเป็นการลงทะเบียนครั้งแรกนั้น เราสามารถที่จะระบุชื่อนามสกุลและที่อยู่ของเรา โดยเป็นที่อยู่ที่จะมีเจ้าหน้าที่มารับเครื่องของเราครับ ในกรณีนี้ผมมีการลงทะเบียนที่อยู่ไว้อยู่แล้วครับ กดที่ที่อยู่ของเราแล้วกด next ครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประเมินครับ สังเกตไหมว่าหากอยู่ในระยะเวลาการรับประกันนั้นจะขึ้น 0 บาท Standard Exchange ครับ อยู่ในระยะเวลาการรับประกัน เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ด้านขวา กด 1 ครั้งก่อนครับ แล้วเลื่อนมาด้านล่างครับ ด้านขวาให้กด next การจัดส่งไม่มีค่าใช้จ่ายครับ กด next ครับ สุดท้ายครับก็จะเข้าสู่หน้าการยืนยันการส่งเครื่อง โดยที่เงื่อนไขจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราส่งลงทะเบียน place order เรียบร้อย หลังจากที่เช็ค tick box เรียบร้อยครับ กด place order แล้วจะมีอีเมลเข้ามาอย่าง inbox ที่เราส่งไปครับ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่จากทาง Microsoft โทรมาแจ้งยืนยันรายละเอียดเพิ่มเติมครับ หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่มาที่บ้านของทางที่เราลงทะเบียนเอาไว้ แล้วจะบอกเราเองว่าต้องเตรียมอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะจัดส่งตัวเครื่องให้กับทางเจ้าหน้าที่ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ยืนยันเพื่อที่จะส่งเครื่อง refurbish นั้นกลับมาให้เราเองอัตโนมัติครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆในการส่งเคลม Microsoft Surface รูปแบบใหม่ครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นกรณีที่เครื่องอยู่ในระยะเวลาการรับประกันครับ หากเครื่องหมดประกันแล้วทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมทุกประการครับ ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Surface Pro X ของผมนั้นหมดประกันแล้ว รายละเอียดด้านล่างจะเห็นได้เลยว่าจะขึ้นว่าหมดประกันแล้วครับ ให้เราไปที่คำสั่ง Start Service Online เหมือนเดิมครับ เลือกหัวข้อครับ Device แล้วเลือกสาเหตุครับ อย่างเช่นผมอาจจะเลือกเหมือนเดิมเป็นเครื่องเปิดไม่ติดครับ ให้พิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลยครับ แล้วกด next ครับ เลือกที่อยู่ในการที่เจ้าหน้าที่จะมารับเครื่องครับ กด next ครับ สังเกตครับ เครื่องอยู่นอกระยะเวลาการรับประกัน โดยที่จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost ในการเปลี่ยนเครื่องทดแทนหรือเครื่อง refurbish ครับ โดยที่ Surface Pro X เครื่องนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 16,988.39 บาทครับ เรากดที่หัวข้อ ตรงนี้ครับ แล้วไปด้านล่างครับ เลือก next ครับ การจัดส่งครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ กด next ครับ จะเข้าสู่หน้าสุดท้ายครับ คือหน้าที่เราจะต้องจ่ายเงินหักผ่านบัตรเครดิตครับ Review Place Order ครับ ตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของเราครับให้เรียบร้อยครับ แล้วด้านล่างครับ เราจำเป็นที่จะต้องกรอกบัตรเครดิตของเราลงไป แล้วให้หักผ่านบัตรเครดิตครับ เมื่อหักผ่านบัตรเครดิตเรียบร้อยครับ ให้เรากด check box ครับ แล้วสังเกตว่าด้านขวาตรงนี้จะมี Order Summary ว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายในการเปลี่ยนเครื่องทดแทนครับ แล้วให้เรากด Place Order เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วในการส่งเคลม Microsoft Surface ในกรณีที่เครื่องหมดระยะเวลาการรับประกันครับ